สำหรับใครที่ไม่รู้จักว่า 16 Personality คืออะไร พูดง่ายๆก็คือตัวอักษร 4 ตัว ที่จะบ่งบอกวิธีการคิดและใช้ชีวิตของคุณ สำหรับใครที่อยากหาข้อมูลเพิ่มเติม ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ
คลิปนี้ผมนำมาจากช่องนี้ ใครที่ยังไม่ได้ติดตามช่องนี้อย่าลืมไปติดตามกันนะครับ ไง
ไง
ชั้นไหน
เออ เอ๊ะชั้นอะไรวะชั้นอะไรวะ10 10
โอเค เป็นอะไรเนะ
ฉัน คือบางที มันมีปัญหา นายเคยเป็นไหม
ไม่รู้เรื่องเลย ที่นายพยายามจะสื่อก็คือนายมีปัญหาเรื่องการจำงั้นเหรอ ถ้างั้นปัญหาก็คือนายอาจจะนอนน้อยเกินไปหรือกินวิตามินไม่พอเพียงอะนะ
ผมว่ามันไม่เกี่ยวกับเรื่องนั้นหรอกครับ บางทีผม อารมณ์แปรปรวน อยู่ดีๆก็ ร้องไห้ขึ้นมาโดยที่ไม่มีสาเหตุ เคยไหม
ไม่ ทั้งชีวิตนี้ฉัน ไม่เคยร้องไห้ โดยที่ไม่มีเหตุผลอะไรเลย ฟังดูเหมือนปัญหานะ อย่าลืมแก้ด้วยล่ะ ปัญหามีไว้แก้ไม่ได้มีไว้ให้กลุ้ม ถ้าไม่ไหวก็ลองไปหาหมอเอาดูก็ได้นะ ไม่เห็นมีเหตุผลต้องกลัวนี่ โอเค ฉันต้องไปแล้ว ยินดีที่ได้คุยด้วย
ขอบคุณที่แนะนำนะ เหมือนพ่อฉันเดะเลย